คุณผู้ชมวันนี้สนุกแน่นอนนะคะ ต้องบอกว่าอุ๋มอิ๋มเนี่ยนะชมพู่เจอมานานมาก แล้วต้องบอกว่าเรื่องที่ชมพู่เคยได้ยินนะโอ๊ยขนลุกจริงๆ วันนี้ค่อยๆคุยกับเขาแล้วกันนะคะคุณอุ๋มอิ๋มค่ะสวัสดี
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่จะบอกว่าแฟรี่เองอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่เคยดูเขาออกรายการ แล้วก็เคยนั่งคิดอยู่บนเตียงนอนนะ แล้วก็ดูอ่ะดูเขาอยู่แล้วดูผ่านมือถือเฮ้ยอยากเจอผู้หญิงคนนี้จัง แล้ววันนี้ก็ได้เจอจริงๆ
เห็นไหมจิต
<chuckles> ขอบคุณ
เออ
สั่งการธรรมะจัดสรรนี่
ค่ะ
เออ
ก่อนจะเข้าเรื่องสคริปต์นะชมพู่ย้อนนิดนึงตอนนั้นนะไปเจอกันที่บ้านพี่ท็อฟฟี่
ว่า อ๋อ
พี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบอะ
อ๋อ
แล้วพี่ท็อปไม่เคยเล่าเรื่องผีที่บ้านให้ใครฟัง
อ่ะฮะ
พูดตรงทุกอย่าง
วุ้ย
คนในบ้านฟังแล้วขนลุก
เอ้ยยา
แล้วพี่ท็อปบอกจริงจริงไม่เคยมีใครรู้เลยเรื่องคนตายคนนี้
เหรอแล้วไปรู้ได้ยังไงเดี๋ยวต้องมาถามเขาอีกทีนึงแต่อันดับแรกต้องเริ่มต้นก่อนเลยว่าชื่อของเราเนี่ยอุ๋มอิ๋มคนเห็นผี
แล้วมันเห็นนะเนาะ เออ
ค่ะ
ได้แต่ใดมาคะชื่อนี้
จริงๆ ชื่อนี้เนี่ยพอเริ่มเข้าวงการเนี่ยทุกคนก็เรียกเลย เพราะว่าเราเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วค่ะเขาก็เลยเติมนามสกุลเลย
อืม
ก็เป็นอุ๋มอิ๋มคนเห็นผีตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ
เห็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
เห็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะพี่ผู้
เด็กคือกี่ขวบจำความได้
ก็ เอาเป็นว่าจำความได้ก็รู้แล้วว่าเห็น แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีหรือเปล่าเราก็
เออ
อืม
คิดว่าเขาเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เด็กมันใสใช่ไหม
เออ
พอโตขึ้นมาแก้วนั้นมันก็ต้องค่อยๆขุ่น
ค่ะ
อือหือ
อืม
เราไปดูละครไปดูหนังเฮ้ย
อ๋อที่เห็นนั่น
อันนี้เขาเรียกว่าผี
อ๋อ
เราก็เริ่มแบบฉลาดขึ้นแล้วไง
เฮ้ย อ่า
ไม่เอาไม่เล่นดีกว่า ไม่เล่นด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเริ่มไม่เล่นด้วยผีก็งงว่าเอ้าแต่ก่อนเล่นด้วยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เล่นด้วย ก็โกรธแล้วก็หลอกเราอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
เออ
ภาพที่เราเห็นน่ะในวัยเด็กที่เราเห็นน่ะเขามาแบบเป็นลักษณะไหนดีหรือ
ประมาณไหนเออ
เหมือนเราคุยกันอย่างนี้เลยจ้ะ
ไม่ดี เป็นมันปกติไม่ได้แบบหน้าซีดมีเลือดอะไรนะ
ใช่ ไม่ ไม่ไม่น่ากลัวเลยน่า
โอเค
อ้าว
รักมาก
แล้วมาแยกออกได้ยังไงว่าตกลงอะที่เราเล่นมาตลอดมันคือผีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ผีปกติไม่แต่งตัวแบบนี้ เอ้ย คนปกติไม่แต่งตัวแบบนี้
อ๋อ
แต่ผีเนี่ยแบบใส่ครึ่งตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ
เออ แบบไม่ใส่เสื้อ
ใส่ใส่ ไม่ใส่เสื้อ
ใส่ใส่แค่แบบกางเกง หรือบางคนก็แบบตัวเขามีออร่า แต่เราใช่แต่เราไม่ได้สังเกตไง
มีแสงออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ด้วยความเป็นเด็กแล้วว่าอยากเล่นกับเพื่อนอย่าง
อื
อ
เงี้ย
ม
ื
เออ
มกลายเป็นอย่างนั้น
ใช
อุ๊ยอุ๊ย่ถามหน่อยแล้วตอนเด็กๆเวลาเราเล่นกับเขาอะแล้วเวลาคนรอบข้างเห็นหรือพ่อแม่เห็นน่ะเขาเขาเขาเคยเห็นมาเฮ้ยทำไมนั่งเล่นคนเดียวพูดคนเดียว
เออเออเออ
มันเหมือนตอนที่เราเลี้ยงลูกแล้วลูกเล่นกับใครก็ไม่รู้ แต่เราคิดว่าเขาคือเพื่อนในจินตนาการ
อ๋อ
เป็นป่ะ
ยังยังยัง
เมื่อกี้พารา
ยังไม่เป็น
<laughs>
อุ้มอุ้มอยู่หันไปฮะขอขอ
เฮ้ย
ขอ
จริงปะเนี่ย
ขอขออะไรกับใครก็ไม่รู้
จริงค่ะจริง <chuckles>
อ๋อ
เออเอออันนี้อันนี้มีแต่หัวเราะคนเดียวลูกหัวเราะคนเดียวแล้วหันไปแบบอ้าวลูกไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกัน
เออ <chuckles>
อ๋อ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 
ความจริงเขาก็เหมือนว่าเป็นแม่ซื้อไงพี่แฟรรี่เออ
อ๋อ
แม่ซื้อเล่นด้วย
เอางี้ค่อยๆเล่าเหตุการณ์กว่าเด็กๆเวลาเห็น เขามาอยู่ที่ไหนสถานที่ปกติหรือว่าที่บ้านของเราเลย
เออ
ที่บ้านเลยค่ะ ก็มาหาในบ้านอย่างเงี้ย มาเล่นด้วย แต่พวกนี้กลับบ้านเป็นเวลา
ฮะ
เออ พอแบบประมาณ ห้าโมง หกโมงไปแล้ว บอกว่าต้องรีบกลับบ้านแล้วนะ เออ ก็หายไปอย่างเงี้ย ก็เดินกลับออกไป แต่เราไม่เคยแบบวิ่งตามไปอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกครั้งที่พอเดินออกไปก็จะไม่เห็นแล้ว
อ๋อ อ๋
อ๋อ
เออ
อ
เคย มัน เขา เขา เวลาเขาเดินหรือว่าเขา เขามาเนี่ย เขาเดินมาหรือว่าเขาลอยมา หรืออะไรแบบนี้ หายตัวมีไหมคะ?
จริงๆอะ สมัยก่อนน่ะที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีอะ เขาเดินมาเพราะเขาต้องการให้เรารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนเหมือนกัน แต่
อืม
อืม
เดี๋ยวเนี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่ทำงานมาจนถึงวันนี้นะคะ
ค่ะ
ผีสามารถลอยได้ ผีสามารถหายตัวได้ ผีทำได้ทุกอย่าง แต่ผีก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
อือฮึ
บางทีอย่างเงี้ย เราเห็นว่ามีประตูใช่ไหม
อะฮะ
ในเมื่อทุกคนบอกว่าผีอะผ่านกำแพงได้
อ่ะเราเคยดูในหนังอะเนาะ
อา
อา แล้วทำไมเราไปติดยันที่ประตูผีถึงไม่เข้า
อ๋
นึกออกเปล่า
เออ
อ
ในเมื่อกำแพงก็ผ่านได้อะ
อา
เออ มันเหมือนเป็นข้อกำหนดที่แบบเหมือนมีคนกำหนดไว้แล้วอะว่าตรงเนี้ยห้ามเข้า เขาก็เลยเข้าไม่ได้ตั้งแต่กำแพงจนถึงประตูอย่างเงี้ย
อืม อื
อ๋
เอ
ม
อมันเป็นแบบนั้น
อ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
จริง ถ้าเกิดว่าตอนที่ ค เราเด็กมาก ๆเด็กมาก
ค่ะ
ๆ ก็เจอผีแล้วแต่ว่าคือมัน
จ้ะ
มันเชื่อ มีความเชื่อเรื่องผีมาตั้งแต่เด็ก หรือมีใครมาเล่าให้ฟังไหมว่า ผีมันเป็นอย่างงั้นอย่างงี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ เราต้องเรียกว่าสะสมประสบการณ์มากกว่า คือพอเราเริ่มเห็นปุ๊บ
อืม
เรา เราคุยกับพ่อแม่ก่อนเนาะ อย่างแรกเพราะเราเป็นเด็ก
ค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็จะบอกว่า
อา
"ไม่มีจริงหรอก ผีไม่มีในโลกนี้
เราเรา
"
น่ะ
คุยว่าอะไรไปบอกพ่อแม่ว่า
เออ เราบอกว่า
เออ ๆ
อะไรอ่ะ
"เนี่ย ๆ คนเนี้ยมาเล่นด้วยกันตลอดเลยนะ"แล้วก็พูดให้เขาฟังว่าเนี่ยเขาเป็นอย่างงี้
อืม
ชื่อนี้ อย่างเงี้ย แต่คุณพ่อก็บอกว่า
อา
"โอ้โฮ ไม่มีหรอกลูก ถ้ามีอะขอหวย สาม ตัวตรง ๆ ให้ป๊าเลย" อย่างงี้
อ๋ออ้าว
แล้ว ดเป็น เป็นพี่แฟรรี่พี่ขอเปล่า?
ขอสิคะ
ขอสิ
ถูกเพราะเราเป็นเด็กเราก็ต้องขอสิ
จะไปเหลือ เออ แล้วได้ไหมคะ?
เราก็ไปขอได
อ้าว
้ คือก็เลยเป็นเด็กที่มีของเล่นเยอะแยะมาตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าก็เขาให้กันเองอะ เราเป็นแค่คนที่ยืนตรงกลางอะ แล้วเราเหมือนแบบป๊าบอกมาเราก็ถามหวยออกอะไรอะ
อ๋อ
อา
เราก็เห็นเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ย เราก็บอกหวยออก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แล้วถูก
ตอนเนี้ย
<chuckles>
ตอน
แต่ตอนนี้ใช้การไม่ได้อะเออ
อ๋อนี่ไง
โดนผีหลอกบ่อยมากเลยพี่พู่
<laughs> อ้าว
<laughs>
แต่ตอนแรกเหมือนว่าคุณพ่อก็ไม่เชื่อ อะไรอย่างงี้เปล่าแต่
ใช่ค่ะไม่เชื่อ แต่ว่าด้วยความที่ลูกสาวตัวเองโดน
แต่พอ
แล้วก็เราไม่โกหกอยู่แล้ว ป๊าก็รู้ อย่างเงี้ย ป๊าก็เลยแบบว่า
อืม
เขาเชื่อ
อืมๆ
แล้วหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เราไปด้วยกัน อย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเราโตขึ้นมาหน่อย ใช่ไหม เราก็จะมีพิธีล้างป่าช้า
อืม
เคยได้ยินไหมคะ
อ่าค่ะค่ะ
อืม ๆ
ที่แบบว่าเขาจะไปขุดกระดูกขึ้นมาแล้วก็ขัด ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เราก็บอกว่าเนี่ยในหลุมเนี้ยเป็นพระ
อ๋อ
เออ ก่อน ก่อนที่จะขุด อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ป๊าก็บอกจริงเหรอ คือป๊ากลายเป็นว่าป๊าสนุกกับเรา อย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ย
เออ แล้วก็
พอขุดขึ้นมา
ก็เป็นพระมีใบกำกับเลย <chuckles>
อาๆ ว่าเป็นพระ อา อย่างงี้ อยากรู้ว่า อา ตอนที่ ร ตอนที่เราไปเห็นที่หลุม แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นพระ
เราไม่รู้ค่ะ แต่ว่าพอเขา เขาเสี่ยงทายกันแล้ว เขาจะมีไม้สามง่าม ใช่ไหมคะพอไปปักปุ๊บ
อา
เขาบอกว่าตรงเนี้ยมี มี มีวิญญาณอยู่ แล้วเขาก็ค่อย
ค่ะ
ๆ ขุด ทีแรกไม่เห็นเลยพี่แฟรรี่พอขุดไปสักพักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เห็นเลยว่าเป็นพระยืนขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อเราไปเห็นเป็นเหมือนแบบภาพในในสายตาเรา
นี่ไง
ใช่แบบเป็นพระยืนขึ้นมาแล้วก็บอกพ่อพ่อพระพระ
อืม เห็นไหม
พระ
คือในจิต เขาเรียกว่าเป็นตาตาตาเนื้อ
ตาเนื้อค่ะ
อย่างเงี้ยเห็นเลย
ใช่ เวลาเราเห็นเราจะเห็นสองแบบก็คือตาเนื้อกับตาทิพย์เนาะ
อือฮึ
อืม
ตาทิพย์อิ่มจะเห็นแบบเป็นลางๆเหมือนมีผ้าขาวบางมากั้นเราแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตาเนื้อคือเห็นแบบพี่แฟลลี่เห็นพี่ชมพู่อย่างนี้เลยเห็นชัด
อย่างพี่ชมพู่
อืม
มาก แต่ว่าขึ้นอยู่กับวิญญาณนะคะ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเรา
ค่ะ
ว่าจะให้มาเห็นในตาไหน
อืมใช่ถูกต้องค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอเราเริ่มรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราเห็นแต่เด็กมันคือผีคือวิญญาณไม่ใช่คนนี่นา
อืม อืม
มันมีความกลัวเกิดขึ้นมาไหม
กลัวมาก กลัวแบบ กลัวแทบจะประสาทเลยอะ
เหรอ
ใช่ แล้วก็เวลาบอกกับใคร เวลาเจอผีวิ่งหนีเลย
เฮ้ย
พอหลังจากนั้นรู้ละอุ๊ยไม่ใช่คน่วิ่งหนีเลย
ใช ใช่ใช่วิ่งหนีเลย เพราะว่าเขาเริ่มมาในรูปแบบที่มาแบบในหนังผีแล้วอะ
อ้าว
เละบ้างล่ะแบบอำบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คือเขาเริ่มมาแบบน่ากลัวอะเออ
เออ เออ ๆ ๆ
อืม
แล้วเวลาที่แบบว่ามีคนมาคุยว่าเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็จะไม่กล้าพูดแล้วเพราะเรากลัว กลัวว่าเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่า
อ้อ
เพราะว่า
อ้อ
เวลามาอย่างเงี้ยพอมานั่งข้างสมมติเตียงนอนอย่างงี้ใช่ไหมคะก็
อืม
ค่ะ
มานั่งข้างๆแล้วก็หวีผมอย่างเงี้ยหวีไปเรื่อยๆมันก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้อะมันไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ ไม่ไหวเอาจริง
อืม
ๆ เคยดูอะ จูออน อย่างเงี้ย น่ากลัวมาก เคยเจอแบบนั้นบ้างไหมคะ?
พี่แฟรรี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าในชีวิตจะมีผีแบบจูออน
อา
จริงๆใช่มันมันต้องไม่มีจริงคิดอย่างนั้นเสมอเพราะ
อาๆ อา ๆ
คุณผู้
ว่า
คิดว่า
ชมนึกออกป่ะ
เออ
<laughs> อันนั้นคือตัวอะไรคะ?
ไม่ในหนังมันจะแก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 ะ
เออ ๆแกะ
เออ
อันนั้นคือตอนแรกไม่คิดว่าจะมี
เงี้ย
เพราะว่าตั้งแต่เห็นผีมาไม่เคยเจอผีที่แบบกระดูกไม่มีขนาดนั้นอะ
อา
แล้ววันหนึ่งที่แบบว่าตอนไปที่ถ่ายรายการ The Sixth Sense เนี่ยแหละค่ะแล้วแบบเป็นเป็นประตูนรกอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าแบบเขาไต่ลงมาจากบันไดอะ
Oh my god
เราเรามองเลยนะเราเราก็วิทยาศาสตร์เนาะเราก็มองว่าทำไมต้องไต่ลงมาทำไมไม่เดินลงมาอะไรเงี้ยคือขาหลังอะเขาโดนรถทับ
อา
เขาโดนรถทับครึ่งหนึ่งพี่แล้วจิตเขาอะมันไปผูกอยู่กับบ่วงสุดท้ายที่เขาโดนรถทับอะโดนรถบรรทุกทับแบบอย่างเงี้ยมันก็
อือฮึ
อืม
เลยทำให้แค่มือเขาอะที่มันไต่ได้แล้วเขาก็ค่อยคลานออกมา
ค่ะ
เออเขาถึงบอกไงถ้าเรามีพระพุทธอยู่ในจิตใจอะเวลาที่เราตายอะเราจะนึกถึงสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราแล้วจิตเรามันจะหลุดจากตรงนั้น
น่าสงสาร อืม
อืม
แต่ถ้าไม่มีอะไรที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามนะจิตเราก็จะค้างอยู่กับภาพที่เราเสียชีวิตนั่นแหละ
อ
สำคัญ
ืม
อืม
มากเลยคือจิตสุดท้าย
ใช่ใช่ค่ะ
ถึงต้องฝึกธรรมะ ฝึกจิตใจให้ดี
ใช่ถึงต้องฝึกจริงมีผล
เพราะวันหนึ่งถึงวันสุดท้ายปุ๊บเนี่ย สิ่งนี้แหละจะมาช่วยเราใช่
ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
ไหมคะ
วิญญาณส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในที่เราเห็นเนี่ยคือวิญญาณที่มีความผูกพันมีบ่วงมีกรรมมีติดมันติดทุกอย่างเลยนะพี่แพรรี่พี่ชมพู่อารมณ์แบบเก็บของไว้เยอะๆอย่างเงี้ยก็ติดกับของตัวเอง
ค่ะ ห่วงสมบัติ
ใช่ฉันจะไม่ไปไหนฉันจะเฝ้ามันอยู่อย่างนี้แหละหวงอย่างนั้นหวงอย่างนี้บางคนติด
อาปู่โสมไง อืม
ลูกติดครอบครัวอย่างเงี้ย ก็ห่วงกลัวลูกเป็นไรกลัวพี่น้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาถึงบอกว่าเมื่อถึงเวลาเนาะอะไรที่มันปล่อยวางได้ละมันได้เราก็ควรวางอะ
นี่มันเรื่องจริงเลยนะตายไปก็เอา
อืม ถูก
อืม
อะไรไปไม่ได้
จริงค่ะ
ค่ะ อะงั้น
นะจิตสุดท้าย
ขอเงินมาไว้กับหนูแล้วกัน
แต่ตอนนี้ยังไม่ตายไง ตอนนี้พี่ยังไม่ตายไงแฟรี่
<laughs>
เออ
เออ
นี่เราถามหน่อย แล้วตอนแรกที่เราเห็นคนรอบข้างหาว่าเราบ้า ไม่เชื่อ
ค่ะ
มีคุณพ่อเริ่มเชื่อ แล้วใช้เวลานานไหมกว่าคนรอบข้างจะรู้สึกว่า เฮ้ย เด็กคนนี้มันพูดจริงนี่หว่า
จริงๆต้องเริ่มจากคนในครอบครัวก่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือคนในครอบครัวเชื่อเราเราก็โอเคแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า
อือฮึ
อืม
พื้นฐานครอบครัวสำคัญที่สุดเนาะ
จริง
แล้วหลังจากที่เราออกไปเนี่ย เราจะเริ่มเรียนรู้ที่ว่าเราจะพูดกับคนข้างนอกได้มากแค่ไหน ตอนไปแรกๆทุกคนจะบอกหมดแหละ พูด เพราะว่าก่อนเราเห็นอะไรเราก็พูดแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็สนุกกับการพูด แต่ว่าความสนุกของเราอ่ะ คนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วย เขาก็ว่าเราบ้าหรือเปล่า
อืมอืม
เห็นอะไรจริง
อืม
อืมๆๆ
หรือเปล่านู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็เลยต้องแบบเหมือนมันต้องเรียนรู้นะพี่แฟรี่ มันเหมือนประสบการณ์ที่เหมือนเราโดนคนบูลลี่มา
ค่ะ อืม
แล้วเราต้องเติบโตจากคำบูลลี่เหล่านั้นน่ะเพื่อว่าเฮ้ยไม่เป็นไรก็เราต้องเชื่อมั่นดิ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
คุณค่าของเรามันต้องอยู่ที่ตัวเรา เราเห็นจริงปะล่ะ
อืม
เราต้องถามตัวเองอย่างเงี้ย
อ
อือฮึ
อ้าวถ้าเห็นจริงก็ไม่ต้องกลัว
า
อืม
ก็เห็นจริงอ่ะ แล้วเราก็แค่ไม่พูดกับคนที่เขาไม่เชื่อ
ค่ะ
แต่ถ้ามีการที่แบบเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอ่ะ
อืม
เราพร้อม เราพร้อมที่จะใช้ความสามารถพิเศษเนี้ยช่วยเขาแค่นั้นเอง
เออ
อ๋อ
คือมันสำคัญตรงนี้นะ
อืม
อย่างแฟรี่เคยเห็นคนเจอผีเห็นผีมาเยอะ แต่ของอุ๋มอิ๋มเนี่ย
ค่ะ
พอเขาเจอแล้วเนี่ย เขาเหมือนได้นำสิ่งเหล่านี้มาช่วยคนคนนั้นด้วย แล้วทำยังไงหลังจากที่เรามีการเคยไปแบบไปทักคนอื่น แล้วเขาไม่เชื่ออะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้เขากลับมาเชื่อเรา
คือจริงๆนะคะว่าตอนตอนที่เป็นคนเห็นผีเนี่ยแรกๆยังยังไม่มีอากงเนาะอากงเฮ่งเจียค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ก็ยากมากที่จะพูดเพราะว่าคือการที่วิญญาณดวงเนี้ยกับคนคนนี้จะเชื่อเราเนี่ยคนคนนี้ต้องมีความสัมพันธ์กับดวงวิญญาณดวงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเชื่ออิ่มเลยถ้าไม่มีคนมายืนยันถูกไหมคะ
ค่ะ
สมมติว่าอิ่มพูดถึงวิญญาณดวงหนึ่งที่เขารู้จักกับพี่แฟรี่มีแค่พี่แฟรี่กับเขาที่รู้ความลับของกันและกันเขาก็จะพูดแบบสรรพนามอะเบฟนะอะไรอย่างเงี้ยคือวิธีการเรียกก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ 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 อาๆ ค่ะ อืม
แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวที่เขาเคยมีกับพี่แฟรี่อย่างเงี้ยเหมือนืกันมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีคุณค่ากับคนที่เขาต้องการเราแต่คนที่เขาไม่เชื่อเราเราก็ต้องปล่อยวางอ่ะพี่
อ ม อื ม
อืม
อืม
ทำอะไรไม่ได้
ก็เหมือนกับว่ามันต้องมีหลักฐานมา support กันน่ะอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะๆ
เช่นคนในครอบครัวหรือคนที่ประสบเหตุการณ์จริงๆพอพอพูดปุ๊บทุกคนไม่เชื่อแต่เฮ้ยเดี๋ยวที่เขาพูดมาจริงเว้ยเพื่อน
ใช่ ถูกต้อง ใช
เออ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆคนนี้ชื่ออย่างนี้แล้วเขาฝากบอกคำนี้จริงๆ
่ ใช่
เอ
อะไรอย่าง
ใช่
อ
เงี้ย
จริงๆค่ะ
เออๆๆ
มันก็เลยเหมือนมีรายการอย่างรายการ
ขนลุก
The Sixth Sense เนี่ยที่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่า
ค่ะ
ความสำคัญคือเจ้าของเคสนะคะ
อะค่ะ
อิมไม่ได้สนใจว่าอิมจะพูดอะไรสำคัญเท่าอิมต้องพูดสิ่งที่เจ้าของเคสเขาประสบมา
อืม
อืม
เราเจอวิญญาณเป็นร้อยๆดวงพี่เราไม่รู้จะจับดวงไหนมาคุยหรอกแต่ถ้าคนคนนี้เขาเดือดร้อนจากวิญญาณดวงนี้แล้วเราสามารถเจรจาให้เขาทั้งสองคนอยู่ร่วมกันหรือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหมดวิบากกรรมได้
อืม
อือฮึ
นั่นคือภารกิจเราเสร็จแล้ว
อืม
อืม มันเหมือนเป็นกรรมร่วมกันระหว่างคนกับวิญญาณ
อืม ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
บางคนคนคนนี้ชีวิตยังตกต่ำอยู่ หรือว่าป่วยอยู่ก็เพราะว่าเกิดจากดวงวิญญาณดวงนี้อืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะแต่ว่าร้อยทั้งร้อยนะคะมนุษย์เนี่ยจะไม่โทษตัวเอง
อืม
แต่มนุษย์จะโทษสิ่งที่มองไม่เห็นก่อนเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะบอกทุกคนเสมอว่าก่อนที่จะโทษเขาลองมองเราก่อนมองตัวเราก่อนว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวันนี้เราเราสู้เต็มที่หรือยังเราพยายามเราอดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือยัง
อืม
อืม
ถ้าคุณยังไม่ได้ทำเหล่าสิ่งเหล่านี้คุณจะบอกว่าวิญญาณทำเป็นไปไม่ได้นะเพราะวิญญาณก็ฟ้องนะพี่
ค่ะ นั่นไง
เอาเขาฟ้อง
อืม
เป็นอย่างนั้นแหละ
นะ
มันไม่จริงนะคนนี้พูดไม่
มันไม่จริง
เออแล้ว
จริง
โกหกนี่นาเอ
เขาเล่าเรื่องจริงอ่ะเออ
อ
เออ
อ่ะ ยังมีเรื่องราวอีกหลากหลายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเคสที่น้องอุ๋มอิ๋มเนี่ยเคยไปช่วย ซึ่ง โอ้โห แต่ละเรื่องนี่ขนลุกทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันพักสักครู่ค่ะ